สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ เอ เค Car สาขาหน้าโรงเรียนปริ้นนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตราคา ตัวนี้เป็น Honda Jazz นะครับ ตัว V Plus นั่นเองก็คือรองท็อปเบาะหนังอ่ามี Plus ขึ้นมาก็คือมีเบาะหนังให้นั่นเองนะครับ คันนี้เป็นโฉมสุดท้ายแล้วนะ เพราะว่าตัวเนี้ยเป็นปี สองพันสิบแปด ก็คือว่า Honda Jazz จะไม่ทำการตลาดในประเทศไทยแล้วนะครับ เปลี่ยนเป็น City Hatchback แทน เพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆ ก็คือเหมือน Limited Edition ละ เอาง่ายๆแล้วกันนะครับว่ามันเป็นรถยอดนิยมของวัยรุ่นยุคนี้และก็คนทำงานมาตลอดเวลา รูปทรงสวยงามนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญคือ ราคาตัวนี้ น่าจับต้องเพราะว่าเราปรับราคาลงพิเศษสำหรับลูกค้าในไลฟ์สดนะครับ ก็คือราคาเก่าคือ ห้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาท ลดทันที หมื่น บาท เหลือ ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันนะครับว่า Honda Jazz V Plus ตัวนี้มันจะมีอะไรเป็นเอกลักษณ์หรือว่าจุดเด่นบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ไฟ Daytime Running นะ ข้างล่างละมาคู่เลย แล้วก็ตัวกระจังหน้าโครเมียมนะครับ ตามสไตล์ของ Honda โลโก้ Honda ก็เป็นโครเมียม เห็นได้รุ่นของเขามาแล้วเป็น V Plus นั่นเองอ่ะเดี๋ยวเราไปดูรอบๆคันต่อเลยครับผม ล้อแม็กตัวนี้จัดทรงมาเรียบร้อยสวยงามมากนะครับผมคันนี้ ตามมาด้วยรถสีดำนะครับ มือจับจะเห็นได้ว่าเป็นปุ่มกดนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็น Smart Entry Keyless Push Start นะครับ ก็คือว่าเป็นกุญแจอัจฉริยะนั่นเอง ตามสไตล์รถ ห้า ประตูครับ ตัวนี้มีducktail มาจากโรงงานเลยพร้อมไฟเบรกดวงที่สามอ่าชุดแต่งเป็นของฟิตนะครับ จะเห็นได้ว่าสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลัง ปุ่มกดเป็นปุ่มยางสัมผัส มีกล้องถอยจากโรงงานนะครับนี่เห็นกล้องถอยจากโรงงาน โอเคแฮชแบ็กห้าประตู พับเบาะลงได้เป็น ห้าสิบ ห้าสิบเลยนะครับ ประโยชน์ใช้สอยได้เต็มๆ เพราะว่าเนี่ยสายแคมป์หรือว่าจะเป็นแบบค้าขายออนไลน์ต้องส่งของต้องใส่ของเยอะๆ ใส่ลังพัสดุ โอ้โห เหมือนรถกระบะย่อมๆคันหนึ่งเลย ใส่แคมป์ครับผ้าปู ต่อเต็นท์นอนได้เลยไม่ว่าจะไปที่ไหนได้หมดนะครับ ใช้งานในเมืองก็ได้จะออกแคมป์ก็ได้จะขนของก็ได้ที่สำคัญขนของไม่เปียกฝนด้วย ประโยชน์จุกๆ ใช้สอยนี่ ไฟท้ายเอกลักษณ์นะครับ ตัวปี สองพันสิบแปด เป็น แอล อี ดี แล้วนะ นี่เห็นไหมอ่าเครื่อง iVTEC หรือ Intelligent VTEC นั่นเองก็คือว่าเป็นเครื่อง VTEC ขออนุญาตสตาร์ทเครื่องนะครับ นี่หมุนพวงมาลัยนิดนึง มัลติฟังก์ชันฝั่งซ้ายพร้อมปุ่มรับปุ่มโทรข้างล่างนะครับผม ตัวขอบทั้งหลายนะครับผม จอโรงงานจอ เจ็ด นิ้วโรงงานนะครับ สามารถใส่ ยู เอส บี ได้ เอช ดี เอ็ม ไอ ได้นะครับ มี อ่าบลูทูธต่อโทรศัพท์ได้หมดนะครับผม แอร์ดิจิตอลตัวนี้ก็เป็นแอร์ดิจิตอลออโต้ซ้ายขวานะครับ ปรับอุณหภูมิได้ จะหนาวจะร้อนยังไง เราก็ตั้งอุณหภูมิที่เราชอบได้เลย ส่วนตัวนี้เป็นปุ่ม Push Start อ่าเห็นไหมครับปุ่ม Push Start เนี่ยครับกุญแจสองดอกเป็น keyless ในกรณีที่กุญแจไม่ทำงานมันก็สามารถมีกุญแจไขได้ด้วยนะครับผม Power Outlet Gear ซี วี ที เอกลักษณ์ของ Honda อยู่แล้ว ตั้งแต่หนึ่งยันหกไม่รู้ว่าเปลี่ยนเกียร์นะครับผม smooth มากอ่าแล้วก็ที่สำคัญเครื่องนี้ หนึ่งจุดห้า iVTEC ประหยัดแรง เทคเปิดโลกเปลี่ยนครับผมเพราะตระกูล Honda จะเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว สวยงามมากครับ ประโยชน์ใช้สอยเต็มๆ และแถมที่สำคัญคือเราลดทันที หนึ่งหมื่น บาท เหลือ ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาท รถสวยถูกไม่มีชนหนักน้ำท่วมตัดต่อพลิกคว่ำนะครับ ตรวจพบเจอเอามาคืนได้เลย ทางร้านเราการันตีอยู่แล้ว มีการรับประกันเครื่องเกียร์กล่องให้ด้วยนะครับ หลังจากการขาย ขายเสร็จเราเอารถไปเข้าศูนย์ Honda เช็คของเหลวให้หมดเลย ก็เอาง่ายๆนะครับ คันนี้ถ้าถามว่าแรงก็แรงแล้ว ยังมีโหมดประหยัดอีกนะ ถ้าเกิดว่าดูไม่ถนัดอ่ะผมบอกให้เป็นโหมด Econ อาจจะไกลตากล้องนิดนึงเพราะมันอยู่ฝั่งขวา เป็นโหมด Econ นะครับ ขับประหยัด ขับในเมืองขับแบบรถติดเงี้ยประหยัดมาก แล้วก็มีปิด traction control เพื่อการขับสนุกสนุกอีกต่างหากนะครับผม อ่าเดี๋ยวขอโชว์โชว์เครื่องหน่อย จะได้ดูหน้ารถกันไปเลย เรามีทุกสถาบันการเงินให้ท่านเลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธนาคารลิสซิ่งหรือว่าไฟแนนซ์ต่างๆ ก็ท่านใดสนใจยังไงครับ เรามีตอนนี้เรามีแคมเปญพิเศษก็คือดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้า นาน เจ็ด ปีนะครับผม ก็คือว่า เจ็ด ปีแต่ได้ดอก สองจุดเก้าเก้า ที่ไหนไม่มีแล้วมีที่เราที่เดียวเลย รถสวยเครื่องสะอาดคุณภาพดีสีแต้มโรงงานอยู่ครบนะครับ นี่น็อตแก้มน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับนะรถเราไม่มีชนหนักแน่นอน คานน่งคานหน้าเดิมนะครับนี่ อย่างที่บอกรถจะมีคานสองข้างแล้วก็มีคานหน้านะครับ ตามหลักวิศวกรรม ถ้าเกิดว่าชนเข้ามามีถอดมีเปลี่ยนนะก็คือการที่มีอุบัติเหตุแน่นอน เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวรองรับแรงกระแทก ถ้าชนหนักยังไงก็ต้องเปลี่ยนครับ หรือว่าทำสีหรือว่าจะข้ออะไรก็แล้วแต่นี่ของเราเดิมๆหมดทุกอย่างเลย รถสวยคุณภาพดี เอ เค คาร์ สาขาหน้าโรงเรียนปิ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวฝากร้านไว้นิดนึง เอ เค คาร์ สาขาหน้าโรงเรียนปิ้นนะครับ มาจากทางเซ็นทรัลเฟสติวัลนะครับ ข้ามมาสองไฟแดง จะเจอไอศครีมบัสเลยไอศครีมบัสมา ห้าสิบ เมตรอยู่ซ้ายมือเลยครับ ถ้ามาจากฝั่งสะพานนครพิงค์ข้ามมาหนึ่งไฟแดงก่อนถึงไฟแดงที่สอง ห้าสิบ เมตรนะครับ อยู่ขวามือสังเกตได้เลยเลยอีซูซุมานิดนึง เอ เค Car สาขาหน้าโรงเรียนปิ้นเดี๋ยวก็ช่องทางติดต่อของเรานะครับ จะเป็นแฟนเพจ หรือว่าจะเป็น Facebook นะครับ แฟนเพจก็เป็นรับซื้อขายรถยนต์ทั่วภาคเหนือ เอ เค Car หน้าปิ้นนะครับ Facebook ก็จะเป็น เอ เค Car หน้าปิ้น YouTube อ่า Instagram แล้วก็ TikTok นะครับ ก็เป็น เอ เค Car หน้าปิ้น Line แอดของเรานะครับ s i underscore เอ้ย s i c n x underscore use car นะครับผม เบอร์โทรศัพท์หน้าเว็บไซต์ได้หมดเลย แอปพลิเคชันส่งเสริมการขายขายดีหรือว่าวันทูคาหรือว่าอะไรก็ตามที่เราไปลงนะครับ ชอบรถรถโดนใจอะไรเงี้ยสามารถทักเข้ามาติดต่อได้ ไม่ทันใจยังไงกดโทรด่วนเข้ามาในเบอร์หน้าเว็บได้เลยนะครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ยังไงฝากทางร้าน เอ เค Car ของเราด้วยนะครับ วันนี้ผมขอสรุปเลยแล้วกันว่า Honda Jazz หนึ่งจุดห้า V Plus นะครับ ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ราคานี้เพิ่งปรับลงนะครับผม ยังไงเข้ามาเลือกชมกันได้ที่ เอ เค Car สาขาหน้าโรงเรียนปินนะครับ ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ